เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ มาดูแมวนะคะ ตอนแรกแม่เกียงเห็นน้องแมวมากินเศษอาหารที่เขาล้างเนี่ยตรงท่อลงไปตรงเนี้ยเขามากินเศษอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ บางทีเขาเห็นเขามาเดินตรงนี้ ตอนนี้ไม่เห็นมีแล้วนะคะ ไม่มีแล้วเขาไปหลบอย่างดีเลยเขากลัวคนมาก กลัวมากๆเลย แต่แม่เกียงเอา อาหารมาไว้ให้เขาตรงนี้นะคะนี่ มาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงแมวน้อยนี่ไง มาลูกมา มา ไปอยู่บ้านด้วยกันไปเร็วๆมา มา มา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  ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว กลัวนะคะ กลัว แต่เอาอาหารมาวางไว้ให้แล้ว เดี๋ยวแม่เกียงจะมาวางไว้ทุกวันนะคะ ให้เขาได้กิน แต่เขากลัวมาก มีแม่เขาตัวหนึ่ง แล้วเขาตัวหนึ่งนะคะ แต่น่าจะมีหลายตัวอยู่ เห็นยายบอกว่าเขามานอนใต้ซุ้มนี้ ใต้ซุ้มนี้นะคะ ใต้ซุ้มตรงนี้แม่เกียงถามยายแล้วว่า ว่าไหมเอาอาหารมาให้แมว แกบอกแกไม่ว่า บ้านยายที่ แม่เกียงมาช่วยหมาเขานะคะ แล้วก็บ้านนี้เกรงใจเขา เขากลัวเขาไม่รักหมารักแมว กลัวเขาว่าเหมือนกัน แต่ถามบ้านยายแล้วบ้านยายไม่ว่านะคะ มันก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ เป็นทุ่งนา ทุ่งนาแบบนี้แล้วน้องๆก็จะอยู่กัน แถบนี้แหละ แถบนี้อยู่ข้างล่าง ตอนแรกเห็นอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ก็มา วิ่งเล่นอยู่ข้างบนกัน เดี๋ยวเขาขึ้นมากินกันแหละ ทุกทีไม่เก่งจะเห็นแม่เขาเดินอยู่แถวนี้นะคะ เดินอยู่ตรงนี้ เอาอาหารมาให้เขา ให้เขากินตรงนี้นะคะ ดีกว่าเขาไม่ได้กินอะไรเลยแม่เก่งจะมาให้เขาทุกวันนะคะ ดีกว่าเขาไม่ได้กินข้าว บิ๊กเอ้ย บิ๊ก บิ๊กเอ้ย ไปกินข้าวมาเร็วๆไปลุก กินข้าวไปลุกไปกินข้าว ลุก ลุกเร็ว ลุก ไป ไปกินข้าว <laughs> ไอหมาบิ๊ก ปากสีชมพูแล้วเนี่ย ไปเร็วลุกไปกินข้าวไปไป ไปลุกลุกลุกไปเดินไป เดินไปเร็วเดินไปเดิน เดินโอ้ยขาจะอ่อนแรง เดินเดินไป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 กินข้าวนะลูกนะ กินข้าวนะ เอ้า เดินกระยองกระยองกระยอง กระยองกระยองไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว เหนื่อยแล้วลูก เหนื่อยเหรอ ไปเดี๋ยวป้อนอาหารเสริมไปเร็วๆไป ป้อนอาหารเสริมกันนะไป แม่เกียงก็ได้ป้อนยาป้อนอาหารป้อน อาหารเสริมอะไรให้เขานะคะแม่เกียงดูแล้วว่าเหมือนน้องจะเป็นมดลูกอักเสบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะดูด้านหลังเขาเหมือนมีแฉะๆเดี๋ยวไว้เสร็จเรื่องส้มซ่าแล้วก็รถเสร็จแล้วแม่เกียงจะพาเขาไปหาหมอนะคะ นั่งรอส่งกลับบ้านใช่ไหม นั่งรอส่งกลับบ้านดิลูก นั่งรอแม่ส่งแม่กลับบ้าน นี่บ้านแม่อยู่นี่นี่บ้านแม่อยู่นี่ บ้านแม่อยู่นี่นั่งรอส่งเอาไป เดินเดินไปเข้าบ้าน จ้ารถมาย่าหลบแล้วลูกหนูเข้าบ้านได้ลูกหนูเข้าบ้านกันไปลูกไปชวนบิ๊กเรียกบิ๊กเข้า ชวนบิ๊กเข้าบ้านลูกไป อาการของส้มซ่าวันนี้นะคะคุณหมอบอกว่าส้มซ่ายังอยู่ในตู้ออกซิเจนแล้วก็มีหายใจแรงเป็นบางครั้งนะคะคุณหมอได้ ป้อนข้าวส้มซ่าทุก2 ชั่วโมงนะคะก็กินได้ไม่อ้วกนะคะแล้วส้มซ่าก็ฉี่แล้วนะคะก็ถือว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ยัง อยู่ในตู้ออกซิเจนไปเรื่อยๆจนกว่าส้มซ่าจะได้ถอดท่อและหายใจดีกว่านี้นะคะเห็นส้มซ่านั่งยกคอได้แบบนี้แม่เกียงก็สบายใจพ่อแม่เห็นก็จะสบายใจด้วยนะคะ พิเศษครับ พิเศษครับ เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก ส้มซ่าก็อาการทรงๆนะคะคุณหมอบอกว่า เขาตอนแรกเขาไม่ยอมฉี่นะคะแต่ตอนนี้ฉี่แล้ว ยอมฉี่แล้วนะคะ ฉี่เองนะคุณหมอก็ช่วยบีบออกด้วยก็ฉี่หมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดีขึ้นแล้วแล้วก็ อาการก็ยังป้อนข้าวอยู่นะคะส้มซ่าก็ยังอยู่ในตู้ออกซิเจนอยู่นะคะเขาก็อาจจะคิดถึงบ้านแหละส้มซ่าเพราะเขาไม่เคยห่างบ้าน ไม่ค่อยห่างบ้านไปไหนเขาเป็นแมวที่ติดบ้านติดแม่อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไว้รถมาแม่ยังจะไปเยี่ยมส้มซ่านะคะให้รถเสร็จก่อนแม่จึงจะไปเยี่ยมส้มซ่าเพราะว่าสงสารลูกเหมือนกันลูกคงคิดถึงแม่มากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอ เมื่อคืนนี้น่าจะเสร็จนะคะรถ เมื่อคืนนี้คงเสร็จนะคะเดี๋ยวแม่แกงก็จะได้ไปเยี่ยมส้มซ่า เยี่ยมส้มซ่า แวะเยี่ยมตาเยี่ยมส้มซ่านะคะก็ต้องอย่างนี้แหละวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ลูกๆอีก ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน แต่ก็ห่วงลูกอะไม่รู้ทำยังไงทุกคนก็เป็นห่วงส้มซ่า แต่เขาก็นั่งท่านั่งของเขาได้แล้วนะเขานั่งของเขานะคะ เขานั่งยกคอของเขาได้เหมือนในคลิปนะคะที่ เอาคลิปลงไปให้ดูนะคะยกคอได้แล้วนะคะ พ่อแม่ก็เป็นห่วงส้มซ่ากันเยอะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวแม่เกียงค่อยแจ้งเป็นระยะระยะนะคะว่าส้มซ่าเป็นไงบ้างนะคะขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาส้มซ่านะคะ วิเศษครับ พร้อมจะคุยแล้ว วิเศษครับ ไอ้ แม่ ไอ้ รักแม่มาก รัก แม่ มาก คนเก่งอะลูกคนเก่ง คนเก่งของแม่ครับ หม่ำข้าวแล้วครับ หม่ำข้าวหม่ำยาเรียบร้อยแล้วครับ เหลือยากันชักตอน3 ทุ่มนะลูกเนาะค่อยกินค่อยหม่ำนะลูกนะ คนเก่งของแม่ ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆนิดนึงนะคะคุณตาก็ป่วย คุณตานอนโรงพยาบาลนะคะ ก็ค่อนข้างจะอาการหนักพอสมควร มีเพ้อด้วยนะคะคุณตา เพ้อเหมือนกับว่า เห็นโน่นเห็นนี่อะไรเงี้ยค่ะ คุณตาเป็นแผลที่ขา เป็นแผลที่ขาแล้วทีเนี้ยน่าจะเดินไปเตะหินหรือเตะอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเป็นแผล แล้วคนแก่เนาะแล้วกลายเป็นติดเชื้อนะคะติดเชื้อแล้วไข้ขึ้นสูง แล้ว เมื่อคืนตี 2เลยได้ ไม่ไหวนะคะหอบหายใจไม่ดีก็เลยได้ น้องๆก็ได้เอาคุณตาเข้าไปโรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าจะเอาคุณตาส่งขอนแก่น คุณตาไม่ยอมเขาจะต้องสอดท่อหายใจให้คุณตาแล้วคุณตาบอกว่าคุณตาเจ็บคุณตาไม่ไหวคุณตาไม่ยอม ทีนี้พอแม่เกียงไปเยี่ยมคุณตา ก็แรกๆแกก็เพ้อ เพ้อแกก็บอกว่า อยู่แกก็พูดขึ้นมาเองบอกว่าแกมีลูก4 คน มีลูกผู้หญิง3 คน มีลูกชาย1 คน แล้วก็มีลูกสะใภ้มีหลานแกก็พูดประมาณนี้ของแกไปนะบอกตาตาเป็นอะไรแม่แกก็เรียกแกตาเป็นอะไร แล้วแกก็ฝันเห็นนางรำ มารำต่อหน้าแกหลายคนเลยแกว่างั้น ก็แกก็คงเป็นเพราะว่าพิษไข้นะคะพิษไข้แล้วแกก็เพ้อของแกไป นะคะ ทีนี้ก็พระอาจารย์เนี่ย เป็นหลานของตานะคะที่วัดป่าพระอาจารย์ท่านก็ไปเยี่ยมตาแล้วท่านก็ ผูกแขนแล้วก็ สวดมนต์ตรงนั้นให้ตานะคะแล้วตาก็รู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกว่าตา หายใจหอบน้อยลงแล้วก็รู้สึกว่า แบบ เหมือนมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือ โรงพยาบาลน่ะเนาะมันก็มีสิ่งไม่ดีอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะก็ยิ่งคนแก่ยิ่งไม่สบายมันก็ทำให้จิตตกจิตอ่อนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะแล้วก็ก่อนที่แม่ยังมาเนี่ยตารู้สึกตาดีขึ้น หายใจไม่แรงเหมือนแรกๆแล้วนะคะ ดีขึ้นละ แต่ก็ได้ยาหมอนั่นแหละได้ยาหมอนะคะ หมอ ให้ยาให้อะไรยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยความดันก็ปกติแล้วตอนแรกความดันต่ำ ความดันต่ำมากความดันตาต่ำมากเลยตอนนี้ก็ก่อนมาเนี่ยความดันปกติแล้ว ความดันดีขึ้นปกติแล้วนะคะ ก็ ต้องไปเยี่ยมตาทุกวันก็สงสารแก แกบอกว่าแกนอนอยู่อ่ะ แม่เกียงพูดใส่ไมค์มาหาแกใช่ไหมแกถามแม่เกียงอย่างนี้เลยนะทุกคน แม่เกียงพูดใส่ไมค์มาหาแกใช่ไหมได้ยินเสียงแม่เกียงออกตรง เครื่องวัดความดัน เครื่องวัดความดันเนี่ยจะสูงใช่ไหมสูงตั้งสูงอยู่ข้างๆแก แกว่าเสียงแม่เกียงเสียงหัวเราะเสียงพูดออกจากตรงนั้นเลยแล้วก็เสียงลูกชายแก แกจะมีลูก4 คนไงก็มีแม่เกียงกับแม่กิ่งก็คือแม่อีกแม่หนึ่งแล้วก็มีน้องสาวแล้วก็น้องชายอีกแม่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แกบอกได้ยินเสียงแม่เกียงเสร็จแล้วก็เสียงลูกชายแกคุย อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะแกไม่เกียงว่าแม่เกียงพูดมาได้ยังไงจะพูดมาไม่ได้บอกตาแม่เกียงพูดออกมาไม่ได้ พูดมาใส่ตรงนี้ไม่ได้ตาอะไรว่างี้ตาไม่เป็นไรนะก็บอกกับแก แกก็คงเพ้อของแกแหละคนแก่เนาะ อายุเยอะแล้วนะคะ80 กว่าแล้ว ก็ดูแลกันไปนะคะสงสาร อันนี้ก็จะหลับ ฟังพูดแล้วก็จะหลับอย่างเดียวเลยใช่ไหมลูก จะหลับอย่างเดียวเลย